นมนมเนย ของบ้านเขา โอ้เยอะมากบักลาวา นม ดูขนมพวกนี้ผลไม้ตากแห้ง ดู นี่หอดอันนี้พี่น้อง สายไหมจ้ะ
มีหลายรสด้วยเลย
สายไหมตุรกี มีหลายแบบ มีเขาใส่ผงนั่นผงนี่ อันนี้เป็น อืมอ่าพิตาชิโอ ถั่วพิตาชิโอนะคะ หรือไม่ก็ รสธรรมดา อู้บ่แพงเด้ห่อหนึ่ง ถ้าเป็นเทียบนั้นอยู่นี่บ่แพงจ้ะ ตรงตำอ่อย อืม แม่มีตุรกีมีสายไหมด้วย
อะไร
นี่สายไหมเหมือนบ้านเราอะ
ได้
โรตีสายไหมนี่
เอาเหรอ
โอ้
มีหลายรสด้วยเหรอ
มีหลายรสให้เลือกเลย
นี่ร้านตุรกีเต
จ้ะ
อืม แม่ซื้อมาอันนี้สอง
อันนี้เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอะเมล็ดทานตะวัน เยอะมาก มันเป็นร้าน น่าจะเป็นร้านตุรกี อันนี้คือ เมล็ดทานทานตะวันทั้งหมด เขาชอบแทะเป็นอาหารว่าง <laughs> ร้านแขกแล้ว แอปเปิ้ล
แหละร้านนี่แหละ
จ้ะ อันนี้ อะโวคาโด แอปเปิ้ลน้อย กะหล่ำ
กะลำหูน้อยกะลำหูใหญ่
กะหล่ำมันใหญ่ นัด อย่างอีกเนี่ยอ๋อเลมอน อันนี้ลูกแพร โอ้บักสมพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็ลูกแพรเหมือนกัน
แพร
อันนี้บักส้ม
อันนี้บักเฒ่า
บ่แม่นหรอก